สวัสดีค่ะ ช่วงนี้พบกับครูกิฟต์นะคะณประภัสสรสุทธิประภานะคะ จะเข้าสู่ช่วงของหลักการเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะคะ 3 ห่วงก็คือทางสายกลางนะคะ ห่วงที่ 1 ก็คือความพอประมาณนะคะ อย่างเช่น เราไปเดินตลาดอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากได้ของอย่างเช่นเสื้อสวยๆตัวเนี้ยนะคะ เราก็ต้องคิดก่อนว่าถ้าเราซื้อไปอ่ะ มันจะคุ้มค่าไหมกับที่เราใส่แล้วเงินในกระเป๋าเราอ่ะจะพอหรือเปล่า จะพอกินพอใช้ไหมคะ ถ้าเราซื้อเสื้อไปแล้วเงินที่ซื้อไปอ่ะ เราเอากลับมาซื้อของกินหรือทำกับข้าวกินจะดีกว่าไหม อันนี้ก็คือความพอประมาณให้คิดแบบง่ายๆพื้นฐานเนาะ ทีนี้ก็คือห่วงที่2คือความมีเหตุผลนะคะ ก็คือการตัดสินใจนะคะ ทบทวนว่าทุนที่เราลงทุนไปในความเสี่ยงอย่างเช่นการขายออนไลน์ทุกวันนี้เนาะ มันก็จะมีการสร้างเพจสร้างอะไร เราก็ต้องมีการยิง ad เรียนยิง ad นะคะ เราจะต้องกำหนดช่วงว่าถ้าเกิดยิง ad วันนี้สมมุติ300เราจะได้เข้าสู่กลุ่มเป้าหมายเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือความมีเหตุผล ต่อไปห่วงที่3ก็คือ ความมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ อันนี้ก็คือการเตรียมตัวนะคะกับเศรษฐกิจหรือเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงต่างๆ เช่น เราทำนาข้าวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเกิดฝนตกน้ำท่วมมานะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะแก้ไขอย่างไรนะคะ2เรามาดูเงื่อนไข2เงื่อนไขของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เงื่อนไขของความรู้ก็คือ เราต้องมีความรอบรู้ อย่างเช่น เราจะปลูกผักอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องอย่างเช่นปลูกผักบุ้ง เราต้องเตรียมดินยังไง เตรียมต้นกล้าอย่างไร รดน้ำยังไง ดูแลยังไงนะคะ ถึงจะทำให้ผักบุ้งนี้เติบโตได้ นะคะ ต่อไปข้อที่2ก็คือเงื่อนไขคุณธรรมนะคะ ก็คือ การมีวินัยในตนเอง อย่างเช่น การมีความซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียร ความอดออมนะคะ ความซื่อสัตย์ก็คือ อย่างเช่น ซื้อส้มมากิโลนึง เราเป็นแม่ค้านะคะ เราก็ต้องชั่งให้มันตรงได้1กิโล เพราะว่าในปัจจุบันสังคมนี้จะมีการเอาเปรียบกัน หรือว่าอย่างเช่นแม่ค้าทอนตังผิด เราก็สามารถคืนตังทอนให้แม่ค้านั้นได้นะคะ ค่ะสำหรับคุณครูก็มีข้อแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ